สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้มารยาทในการฟัง การดู และการพูด การฟัง การดู และการพูดเป็นการสื่อสารที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเรามากที่สุด มารยาทในการฟังและการดูสื่อต่างๆ 1. เข้าฟังและดูให้ตรงเวลาหรือก่อนเวลาเล็กน้อย 2. ตั้งใจฟังและดูไม่พูดคุยกันในขณะที่ฟังและดู 3. จดบันทึกสาระสำคัญเรื่องที่ฟังและดู 4. ซักถามข้อสงสัยเมื่อจบบรรยายหรือการดู 5. ถ้าพอใจในสิ่งที่ฟังหรือดูควรปรบมือให้ผู้พูดหรือผู้แสดง 6. รู้จักควบคุมกิริยามารยาท ไม่ส่งเสียงรบกวนผู้อื่น 7. ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดที่จะเป็นการรบกวนสมาธิผู้อื่น การฟังและการดูสื่อต่างๆ ร่วมกับบุคคลอื่น ผู้ฟังหรือผู้ดูควรฝึกตนเองในด้านมารยาท เพราะถ้าไม่ฝึกฝนอาจทำกิริยาอาการที่เป็นการรบกวนสมาธิผู้อื่นได้ ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้มารยาทในการพูด 1. คิดให้รอบคอบก่อนจะพูด 2. ไม่พูดเสียดแทงใจผู้ฟัง แม้จะเป็นการหยอกล้อก็ตาม เพราะอาจจะทำให้ผู้ฟังไม่สบายใจ 3. หากมีความเห็นไม่ตรงกันควรใช้วิธีที่สุภาพ 4. มีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พูดโดยใช้ถ้อยคำสุภาพ 5. ไม่พูดอวดตนเอง อวดภูมิ หรือข่มขู่ผู้อื่น 6. ถ้าจำเป็นต้องพูดในขณะที่ผู้อื่นยังพูดไม่จบ ควรยกมือและกล่าวคำขอโทษก่อน 7. ไม่พูดแต่เพียงผู้เดียว ควรเปิดโอกาสให้ผู้อื่นพูดบ้าง ในการพูดทุกครั้งผู้พูดควรถือเรื่องการรักษามารยาทโดยเคร่งครัด เพราะจะช่วยส่งเสริมให้ผู้พูดเป็นบุคคลที่น่านับถือ และช่วยให้ประสบความสำเร็จในการพูดได้ สรุปมารยาทในการฟัง การดู และการพูดแสดงเป็นแผนภาพ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ มารยาทในการฟัง มารยาทในการดู มารยาทในการพูด ก็จบลงแล้วนะคะนักเรียนสำหรับเรื่องมารยาทในการฟัง การดู และการพูดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ